ยิน เสด็จแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันตรุษจีนนะคะวันที่เป็นสิริมงคลนะคะของชาวเชื้อชาติจีนแต่ว่าพูดเลยนะคะว่าวันตรุษจีนเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าทุกเชื้อชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเป็นอะไรต่างๆนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมเข้ามาด้วยนะคะในเรื่องของการไหว้เจ้าหรือเป็นวันแห่งครอบครัวนะคะเป็นการรวมครอบครัวกันนะคะเพราะว่าอย่างเอเป็นคนไทยเนี่ยเอก็ยังใช้ขนบธรรมเนียมเขานะคะในการที่ไหว้เจ้าแล้วก็เป็นวันรวมครอบครัวด้วยนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะวันนี้เดี๋ยวเอจะพาทุกท่านนะคะมาพบกับรถนำเข้าหรูที่ตอนนี้เรามีพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะเดี๋ยวจะพาชมกันทุกคนเลยนะทุกคันเลยนะคะว่ามีรถรุ่นไหนบ้างที่ไหนไม่มีรถมาหาเราค่ะ
ถูกต้องครับ ใช่
AEY Auto Import แต่วันนี้จะพาชมแค่ฝั่งอาคารหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวประมาณวันจันทร์นะคะเดี๋ยวจะพาชมอัปเดตกับรถมือ2เกรดพรีเมียมด้วยนะคะก่อนอื่นก็ต้องขออวยพรก่อนเลยนะคะทุกคนนะคะเอาละค่ะอ้นมานะก็ เนื่องจากเทศกาลตรุษจีนนะคะใครกดไลค์กดแชร์หรือมาเม้นกันขอให้ได้รับพรที่เออวยพรให้นะคะหัวจะหลุดไหมคะอ้น <laughs> เอาละค่ะนะคะ
โอเคได้อยู่ครับได้อยู่
โอเคก็ ตรุษจีนปีนี้ปีมังกรทองนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะแล้วก็ขอให้ซื่อสัตย์ขยันอดทนอดออมและต่อยอดธุรกิจอยู่ตลอดเวลาแล้วสักวันหนึ่งรถนำเข้าหรูจะต้องเป็นของคุณนะคะ
เอาละฮะ
ค่ะเอาอ้นอวยพรค่ะ
อ้นจะอวยพรไม่ซ้ำแบบพี่เอ๋ละกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับมั่งมีสีสุขนะครับเงินทองไหลมาเทมา
ค่ะ ค่ะ
อันดับที่สองนะครับต้องมีสุขภาพในการเอาไปใช้เงินด้วยนะครับ
ใช่นะคะสุขภาพแข็งแรงทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะทุกท่านนะคะว่า
ใช่ครับ
วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะจริงๆแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเที่ยวของตรุษจีน
ถูกต้องครับ
นะคะพรุ่งนี้จะถือว่าเป็นวันครอบครัว
ใช่เลย
เอาเป็นว่าไม่รู้จะไปที่ไหนพาครอบครัว มาดูรถนำเข้าหรูกับเราได้เลยค่ะนะคะ
หลากหลายรุ่นเลยนะครับที่เรา
หลากหลายรุ่นเลยค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวทุกคนกระจายเลยนะคะเดี๋ยวจะพาชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ จะเป็นเจ้าปีศาจปลากระเบนนะคะ Corvette Stingray C8 นะคะรุ่น 3LT และใส่ชุดแต่งตัว Z51 และเป็นรุ่น Convertible เตือนนิดหนึ่งใครที่กำลังมองหาที่จะซื้อรถ Corvette C8 กรุณาดูให้ดีนะคะว่าเสียภาษีตรงรุ่นไหมถ้าเขาบอกว่ารถเนี่ยของเรานะคะเป็นรุ่น Z51 นะคะในเล่มมันจะต้องลงด้วยนะถ้าเขาบอกเป็นรุ่น 3LT ในเล่มจะต้องลงรุ่น 3LT นะคะทุกท่านไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไปเจอ 3LT ที่เสียภาษีเป็น 2LT วันนี้เอเตือนก่อนนะคะแต่ถ้าของเรานะคะเราเสียภาษีตรงรุ่นและมีรถพร้อมรับได้ทันทีเปิดประทุนคันสุดท้ายด้วยนะคะ
คันนี้เป็นเปิดประทุนไฟฟ้าด้วยนะพี่เอ๋
ใช่ค่ะใช่ค่ะเอาละค่ะแล้วคันนั้นเป็นอะไรคะอันนี้พร้อมส่งมอบนะคะสีแดงแล้วก็เบาะดำนะคะ
คันนี้เป็น
ค่ะ
Ferrari F8 Tributo เป็นรถสายสะสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้ต้องหมุน
เอ๊ะ เอ๊ะยังไงเอ๊ะทำไมฮองเฮาดูรีบๆนะครับ
อย่าไปเปิดที่อุตส่าห์เอามาปิด
<laughs> ฮองเฮาใส่รองเท้าบูทมาเลยนะครับวันนี้นะครับ
เอ๊ะ ชุดไทยก็ใส่บูทนี่แหละค่ะมันเดินง่ายดี เดี๋ยวมันจะล้ม
เดี๋ยวฮะ รีบนึกว่าขี่ม้ามานะครับผม
อุตส่าห์เอาชายกระโปรงมาปิดยังมาเปิดอีก
เอาละฮะ
ค่ะ
คันนี้เป็น Ferrari F8 Tributo นะครับรถปี 2021 รถออกศูนย์ Ferrari Thailand
ค่ะ
ยังมี warranty อยู่และยังมีเรื่องของเงื่อนไขการฟรี maintenance อยู่ด้วยครับพี่เอ๋
อ๋อค่ะดีจังเลยนะคะ
นะฮะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ V8 Turbo ตัวสุดท้าย
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะไป
แล้วมีไม่กี่คันเองด้วย
ระบบไฮบริด ในไทยนี่หา
ใช
แทบไม่ได้แล้ว
่นะคะใครสนใจนะคะก็ทักมาค่ะ
นะครับ โอเคครับไปอีกคันหนึ่ง
เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะ
มาถึงรถครอบครัวกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Alphard ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ4,509,000นะคะ ยังว่างพร้อมส่งมอบอยู่ 1 คันนะคะ แล้วก็อีก 1 คันค่ะ จะเป็นตัว Vellfire ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ เป็นรุ่นเทอร์โบค่ะ ออปชั่นแน่น ๆ เต็ม ๆ แบบนี้ลูกค้าสามารถทักกันเข้ามาได้นะคะ
ถ้าซื้อรถ Alphard Vellfire แล้วไม่อยากโดนเทก็มาหาเอสิคะมีรถพร้อมส่งมอบจริงมีสมอจริงนะคะ Alphard 40 นะคะสนใจทักมาค่ะหรือ Vellfire 40 มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีค่ะ เอามาต่อเลยค่ะมีรถรุ่นไหนอีกเพื่อนๆใครมาทักทายนะคะ
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Bentley Flying Spur นะคะ แต่งมาแบบว่าจุกๆเลยค่ะ ออปชันแน่น ๆ เลย สีนี้จะเป็นสีดำอมน้ำเงินนะคะ
ค่ะ ถือว่าเป็นตัวที่ใส่ชุดแต่ง Mulliner Package นะคะ ซึ่งเป็นตัว Mulliner แบบออปชั่นแบบทะลักทะลวงแล้วภายในหรูหรามากนะคะ มาชมได้เลยนะคะ คันนี้เอกเคยมีรีวิวไว้แล้วนะคะ ถือว่าเป็นตัวออปชั่นที่แน่นที่สุดเลยค่ะนะคะ แล้วก็เป็น Mulliner แท้ในเล่มลงว่า Mulliner ด้วยนะคะ ถ้าจดทะเบียนขึ้นมานะคะ ภายในหรูหรามากมายนะคะ เครื่องเสียง Naim ออปชั่นอะไรเนี่ยยัดใส่มาหมดเลยนะคะ ทุกคนอันนี้ถือว่าสุดๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ไปต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ จะแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Porsche Carrera Targa นะครับ คันนี้เป็น 4 GTS นะครับ เป็นหลายๆ เป็นรถรุ่นนี้เป็นหลาย ๆ คันที่ทุกคนถามหานะครับ
ค่ะ
คันนี้นะครับเป็นสีพิเศษครับคุณเอ๋เป็นสี Carmine Red นะครับ ซึ่ง match กับ Carrera 911 คันนี้มาก ๆ นะครับ แล้วคันนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
แอบกระซิบ
ยังไงคะ
ส่วนลด 1 ล้านครับคุณเอ๋
โอ้ว้าวนะคะสำหรับ Targa นะคะ พูดเลยค่ะ เป็นรุ่นท็อปด้วยออปชั่นท็อปด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เป็นรุ่นอะไรคะ
ใช่ครับ Carrera
อ่ะ
Targa 4 GTS ครับ
เป็นทั้ง 4 GTS ด้วยนะคะ ตัวเครื่องแรงสุดแล้วก็ Targa เนี่ยทุกคนก็คงจะรู้ดีนะคะว่ามันมีเอกลักษณ์ที่หลังคาแก้วนะคะ ที่โค้งมนไม่เหมือนใครเป็นรถเปิดประทุนที่เก๋ๆมากๆนะคะแล้วก็แรงๆค่ะ
ใช่ครับ
สนใจทักมามีรถพร้อมส่งมอบทันทีแล้วคันนี้พิเศษส่วนรถ1 ล้านบาทค่ะ ไหนทำท่าเขินให้ดูกัน เป็นไง <laughs> ได้ไหมไหนนอนทำให้ดูหน่อยดิทำแบบพี่เอ๋อะ
ทำยังไงนะพี่
ทำเขินค่ะ
อ่ะ
<laughs> อ่ะต่อค่ะ
มาต่อด้วยคันนี้นะครับผม Porsche 911 Carrera S นะครับ คันนี้เป็นปี 2019 นะครับ รถออก AEY ประวัติชัดเจน เลขไมล์เพียง 13,900 กว่าๆเท่านั้นนะครับ ราคา 10,990,000 ยังไม่พอเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วย
ค่ะ
แล้วต่อด้วยคันนี้สามารถเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้นะครับ ดาวน์เพียงแค่ 4,590,000 เท่านั้นเอง งวดละ160,000กว่าๆครับผม
ค่ะแล้วออปชั่นแน่นนะคะสีขาวนะคะเบาะแดงนะคะทุกคนสนใจทักมาค่ะ เอาไปต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คันนี้จะเป็น Ford Mustang นะคะ 2.3 EcoBoost นะคะ สีแดงคันนี้ราคา ตัว Ford Mustang เนี่ยพร้อมส่งมอบ 2 คัน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,790,000 บาท แล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจทักสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ เหลือแค่ 2 คันเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็อย่างที่พูดไปนะคะว่าเป็นเทศกาลตรุษจีนนะใครหลายๆคนก็อยากจะซื้อรถใหม่เข้าบ้านนะคะเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและสีแดงนะคะก็คือสีแห่ง ความเป็นสิริมงคลในเทศกาลตรุษจีนนี้สนใจทักมาอยากแรงเชิญทางนี้ อยากขี่ม้ามาค่ะ มาขี่ม้ากันค่ะ ไปต่อเลยค่ะตัวนี้ตัวแรง
ก็อดซิลล่านั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นก็อดซิลล่าทั่วไปก็จะดูธรรมดานะพี่เอ๋
ปิดหลังคา ใช่
คันนี้เราจัดเต็มครับเป็น GTR นะครับเป็น Nismo นะครับเป็น Special Edition
ค่ะ
ในโลกใบนี้เลยแล้วกันนะครับรุ่นนี้โมเดลนี้ผลิตเพียงแค่300คัน ในไทยมีไม่ถึง5คันพี่เอ๋
อ๋อค่ะค่ะ
และที่สำคัญคันนี้เป็น demo car คือยังไม่จดทะเบียน
ค่ะ อ๋อรถยังไม่จดทะเบียนด้วยอ๋อแล้ววิ่งน้อยมาก
หลักร้อยโลพี่
หลักร้อยโลนะคะ
มันเป็น demo car นะครับ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นใครหาอยู่ที่ไม่เหมือนใครนะครับบอกเลยว่ารีบเลยนะครับเพราะไม่มีผลิตแล้วในรุ่นนี้นะครับคันเดียวเท่านั้นนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะสนใจทักมาค่ะ
เอาละฮะ ทักทายเข้ามาครับ
ไปต่อเลยค่ะ
ค่ะ คันนี้ Carrera GTS นะคะ ปี 2018 ค่ะ เป็นรถมือเดียวออกสดค่ะ ไมล์อยู่ที่ 13,000 ค่ะ คันนี้ ราคาอยู่ที่ 12,590,000 บาทค่ะ
ค่ะเป็นตัวแรงนะคะใครสนใจก็ทักทายมาได้นะคะคันนี้นะคะออกรถออกที่ศูนย์ AH นะคะวารันตียาวไปเลยนะคะถึงปี 2029 เลยนะคะสนใจยังไงก็ทักมานะคะ ค่ะ
มากับอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่นหายากค่ะ เป็น 718 Cayman นะคะ คันนี้เครื่อง 2,000 ซีซี 300 แรงม้าค่ะ คันนี้แรงมากๆ แล้วก็เป็นสีขาวด้วยภายในสีแดงค่ะ
ใช่แล้วออปชั่นดีมากนะคะสำหรับใครที่เคย ดู 718 มาก็คงจะทราบกันเนอะว่าจริงๆแล้ว 718 เนี่ยมันหายไปจากตลาดประมาณร่วม 3 ปีเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มีรถพร้อมส่งมอบทันทีสนใจทักมาค่ะ ไปต่อเลยค่ะ เอาละค่ะรถพลังงานไฟฟ้า SUV เราก็มีนะคะ
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Mustang Mach-E นะคะ เป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100%ค่ะ สีแดงนะคะ ภายในสีดำนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็คันนี้นี่ก็จัดรายการด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมี 0% 48 เดือนค่ะ จัดรายการอยู่
ค่ะ นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ แรงม้านะคะก็จะอยู่ที่351แรงม้านะคะแล้วก็ชาร์จเต็มถังวิ่งได้อยู่ที่537กิโลค่ะทุกคนเอาละค่ะมาต่อเลย นี่นะคะอันนี้ก็ Mustang อีกคันหนึ่งเนาะ อ่ะเราไปต่อทางนี้ค่ะอ๋อเดี๋ยวเราขอฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะคะสำหรับพี่น้องชาวชลบุรีและพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีเตรียมตัวพบกับกองทัพรถนำเข้าหรูที่เราจะบุกกันไปถึงเซ็นทรัลชลบุรี เซ็นทรัลชลบุรีเนี่ยคือวันที่ 1 ถึง 7 มีนาคมนี้นะคะที่เซ็นทรัลชลบุรีเนี่ยมันจะเป็นงานโชว์รถยนต์เลย เป็นงานรวมของรถยนต์นะคะ AEY Auto เราก็ได้พื้นที่ไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นที่ไปเนี่ยก็จะเป็น Alphard แล้วก็ Vellfire นะคะ ทุกท่านนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง ส่วนจันทบุรีเนี่ยช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมน่าจะยกกันไปเป็นจุกๆเหมือนกัน เพราะเราได้พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ทุกคนเตรียมตัวพบกันค่ะ อ่ะต่อเลย
ครับผมคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่ มองหารถตู้นะครับแต่ว่า Alphard Vellfire อาจจะราคาหนักไปนิดนึงก็มาคันนี้ได้นะครับคันนี้ก็จะเป็นราคาย่อมเยาลงมาที่ใครหลายๆคนสามารถจับต้องได้นะครับคันนี้
ใช่ถือว่าเป็นรถตู้ขนาดกลางด้วย
ใช่ครับคุณเอ๋
นะคะ
รถฮิตมากๆนะครับใช้งานในเมืองได้คล่องแคล่วมากๆนะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Step Wagon Spada นะครับเป็นรุ่นท็อปอีกต่างหาก Premium Line นะครับผม
ค่ะ
เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด 2.0 cc ด้วยนะครับน่ารักน่าใช้มากๆครับ
ค่ะ รุ่นท็อปนะคะ ค่ะ มาต่อเลยค่ะ
สีเขียวๆ New Volkswagen ID Buzz คันนี้เป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% นะครับ
สีเหลืองมะนาวค่ะตาบอดสีเหรอคะ
โอ้ย แม่ ยังพูดโปรไม่จบโปรพิเศษเนี่ย
โอเค โอเค
คันนี้ราคาเพียงแค่ 4,390,000 ดาว 1.39 ล้านทำไมรู้ไหมครับ เราทำ 0%ด้วย
ค่ะ
48 งวด เข้ามาชมกันที่โชว์รูมนะครับผม
ค่ะ คันนี้คันเดียว 0% 48 เดือนค่ะว้าว
ว้าวมากๆ
ค่ะ อันนี้ตัว Alphard 40 นะคะ แล้วคันนี้อะคะคุณจายไปเล้ยค่ะ
คันนี
ช่างมาทางนี้เลยอะ ไปทางนี้เลยค่ะ
Toyota Alphard SC Package ค่ะ คันตอนนี้เหลือพร้อมส่งมอบแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ยังไงลูกค้ารีบมาจับจองได้เลยค่ะ ท่านไหนสนใจอยู่นะคะ
ก็อันนี้เรียนนิดนึงนะคะ หลาย ๆ ท่านก็ถามมาเนอะว่าบางทีตอนนี้ยังไม่ได้พร้อมที่จะซื้อ แต่อยากได้ตัว 23 นะคะ เพราะว่า 23 ก็ถือว่าประหยัดกว่าตัว 40 ไปเป็นล้านนะคะ แต่ว่า ยังไม่พร้อมตอนนี้ แล้วท่านสมมุติว่าอีก 2-3 เดือนล่ะจะมาจองแล้วก็ค่อยยังไง คือเอ๋บอกก่อนค่ะว่าถ้าหมดคันนี้นะคะ ต้องให้เราเนี่ยลองประมูล คือคุณต้องจองเข้ามา แล้วเดี๋ยวเราจะลองหาประมูลดู ถ้าหาได้ก็คือได้ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็คือคืนเงินจองนะคะ ก็คือเราไม่สามารถที่จะไป control ได้แล้ว เพราะโรงงานเนี่ยเขาหยุดการผลิตกันไปเป็นปีแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ในที่ประมูลนะคะ ก็ไม่มีรถแล้วนะคะ มาร่วมๆ2 เดือนแล้วนะคะสำหรับ Alphard SC เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ต้องไว ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องไปดูเป็นพวกรถมือ2แทนนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เลยค่ะ Alphard SC Package เหลือเพียงคันเดียวสุดท้ายนะคะ พร้อมกับเจ้า Land Cruiser นะคะ อันนี้ก็คือรุ่นซาฮารานะคะสำหรับตัวซาฮาราเนี่ยคือรุ่นท็อปสุดของเขาเรือนไมล์นะคะ จะอยู่ที่ 260 นะคะ หลายคนถามหาตัว GR Sport ตัว GR Sport เป็นรถสเปคญี่ปุ่นนะ ต้องพูดก่อนนะคะว่าเรือนไมล์จะอยู่ที่ 180 กิโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เหลือเพียงคันเดียวและรุ่นท็อปนะคะ เป็นสเปคออสเตรเลีย รุ่นซาฮาราออปชั่นแน่นท็อปสุดๆนะคะ 306 แรงม้าราชาแห่งทะเลทรายค่ะ สนใจทักมานะคะ โชว์รูมของเรานะคะอยู่ที่รามอินทรากม 14 ใกล้แยกมีนบุรีนะคะ เบอร์โทร 086 668 1999 add ไลน์ @AEY Auto นะคะค่ะ สนใจยังไงทักทายมาได้แล้วก็พรุ่งนี้ฝากนิดนึงค่ะ อ่ะ ยังไงคะ อะไรคะ
เอาครับ จะเด็ดแล้ว
หัวเราะอะไร หัวเราะเหมือนกัน อุ้ยสะดุดสะดุด
เอานะเอานะ
สะดุดสะดุด
เอานะพี่ผมครับพี่ผมครับ
นะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะหากไม่รู้จะไปที่ไหนวันครอบครัวพาครอบครัวมาชมรถนำเข้าหรูกับเราค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆทุกคนทักทายนะคะ ไม่ได้ตอบใครอย่าว่ากันนะคะ
ร่ำรวยเงินทองนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะ